อยากจะบอกอะไรกับตัวละคร อุ้ย
ผมนะครับก็ บอกอะไรกับตัวละครเหรอก็ อยากขอบคุณมาร์คนะครับที่ ให้ยืมเรื่องราวชีวิตของเขานะครับในการ ถ่ายทอดออกไปในซีรีส์ให้ทุกคนได้ดูนะครับซึ่งมาร์คเนี่ยก็ ให้อะไรผมเยอะมากให้ทั้งแนวคิดให้ทั้งชีวิตที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเรื่องราวที่ผมไม่เคยเจอในชีวิตมาก่อน คิดว่าถ้าเกิดเขาอยู่ตรงเนี้ยอยู่จริงๆอยู่ตรงเนี้ย เราคงเป็นเพื่อนสนิทกันแบบสนิทกันมากๆเลยครับขอบคุณที่แบบครั้งหนึ่ง ได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน3 ปี ครับผมขอบคุณมากๆจริงๆครับแล้วก็วันนี้ก็คงต้อง อาจจะต้องจากกันส่งเขากลับสู่นิยายไปนะครับแต่ว่า ผมเชื่อว่าผมแล้วก็นักแสดงทุกคน มีเศษเสี้ยวของตัวละครของตัวเองที่ได้รับมอบหมายอยู่ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดทัศนคติหรือว่าประสบการณ์อะไรต่างๆ ก็คิดถึงมาร์กนะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คิดถึงมาร์กแล้วก็ตัวละครหลายๆคนถ้าคิดถึงก็ มองที่พวกเราก็ได้พวกเรายังมีเศษเสี้ยวของตัวละครตัวนั้นที่คุณคิดถึงอยู่นะฮะ ก็ขอให้โชคดีนะมาร์คมีความสุขมากๆในนิยายนะฮะ
คุณพระขอบคุณคุณวอค่ะ คงเป็นคนสุดท้ายนะคะเป่ายิงฉุบแพ้
ไม่น่าอยู่คนท้ายเลย
<laughs> เอาความรู้สึกที่มันเข้ามาทัชละกันเชิญค่ะ
ต้องมาพูดอะไรตรงๆกับวีใช่ไหม ว้าว โอ้เขินเหมือนกันนะเขินเหมือนกันทำไปเล่นไปเอาจริงๆก็ต้องใช้คำว่าขอบคุณเขาไม่พอครับต้องคงต้องกราบเลยดีกว่า กราบเลยกราบจริงๆสมมุติว่าเนี่ยมันยืนอยู่ตรงเนี้ยผมก็คงพูดด้วยว่า ขอบคุณจริงๆขอบคุณที่ เราได้เป็น part เป็นส่วนของกันและกันอะไรเงี้ยคือ วีผมว่าเพราะวีทำให้ ตัวผมค่อนข้างมีประสบการณ์ในการทำงานต่างๆหรือทำให้ เขาทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคนก็รู้ ผมเริ่มมากับเขาอะไรเงี้ยแล้วเว้ย
อย่าแตะ อย่าแตะขอร้องอย่าแตะน้องดิฉันค่ะแตะปุ๊บไหลปั๊บและแฟนๆก็ห้ามแตะกันเองนะคะข้างๆนี้คือไหลเหมือนกันยังไงลูก
อย่า ได้ นั่นแหละผมรู้สึกว่าผมขอบคุณเขามากคือ นั่นแหละมันตั้งแต่วันที่ผมพูดไปในหลายๆหลายๆครั้งเลยว่าเฮ้ยพี่มันเริ่มแล้วเหรอวะมันคือครั้งแรกที่ผมได้ก้าวไปเป็นวี แล้วเป็นวีที่แม่งไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็แบบไหลๆไปแล้วก็คือแบบทำสุดความสามารถให้มันจบ จนกลายเป็นว่าพูดต่อว่าจะทำภาคต่อทำให้รู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างที่จะผูกพันกับเขาอีกยังมีโอกาสไปเป็นเขาได้อีก อะไรเงี้ยแล้วจนตอนเนี้ย เขาก็คงยังเดินข้างเราจนแม่งมาถึงมันเลยโค้งสุดท้ายแล้วมันถึงวันที่เขาต้องกลับไปเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆอ่ะรู้สึก ก็ยังคงคิดถึงผม จากตอนแรกเลยนะที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยตัวละครนี้เล่นให้คนเกลียดช่างมันคนเกลียดมีความสุขตอนซีรีส์เพิ่งจบผมก็ยังคิดแบบนี้แต่พอซีรีส์ on พอโดนด่าลึกๆแล้วทำไมกูเจ็บวะ ลึกๆแล้วมันมานั่งดูเฮ้ยถ้ามาคิดกลับกัน ถ้ามันสมควรโดนด่าได้ขนาดนี้เลยเหรอไอ้ที่ด่าเนี่ยมันผิดจริงๆหรือว่าคุณโกรธมันหรือว่าอะไรแล้วผมก็มานั่งมองย้อนกลับไปอีกว่า กูมางี่เง่าอะไรวะเขาด่าวีแล้วทำไมก็เลยย้อนกลับไปเอ้ยหรือกูเป็นมัมหมี่พี่วีวะ
โอ้ย คุณพระ
อะไรเงี้ยถึงแม้ตอนนั้นเขาจะเป็นแค่เด็กปี3ที่ มันทำเรื่องอะไรบ้าๆไปให้นิยายมันมีรสมีเสียงแต่ว่าเราก็ค่อนข้างรักแล้วก็ผูกพันเขามาก จนผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงให้คงกลิ่นเขาไว้ได้อยู่ผมก็เลยเอา standee พี่วีกลับบ้านไป
อุ้ย
ใช่ผมตั้งใจเอามันกลับไปเพื่อที่จะเปิดห้องมาเจอแล้วก็โอเคครั้งหนึ่งคือกูนี่หว่าอะไรเงี้ย
เห็น
แต่ของมึงอยู่ไหน
ครั้งมาเปิดไฟไปเอ้า เชีย
ใช่แล้วก็ เมื่อเช้าเนี่ยผมก็เลยมานั่งแบบผมเมื่อเช้าเลยนะผมไปนั่งหารูปมาว่าวีที่กูเคยเป็นมามันมียังไงบ้างผมนั่งปัดไปเมื่อ3 ปีที่แล้วไปดูโปสเตอร์ที่ กอดอกยิ้มแฉ่งแบบ baby fat เต็มแก้มเลยแบบนั่นคือ วีเวอร์ชันแรกแล้วก็มาดูวีที่แบบถ่ายตอน fitting แล้วผมก็ไปเปิดวีที่เป็นปกนิยายรู้สึกว่ามึงในแต่ละ multiverse แม่ง น่าคิดถึงดีว่ะครับก็ขอบคุณ
อืม
แล้วจงกลับไปใช้ชีวิตของนายซะเราก็ยังเป็นส่วนของกันและกันอย่างนี้ต่อไปแหละ
ครบถ้วนทุก